เห็นตำตาอยู่ทนโทโทยังอ้างว่าเพื่อนกันเกี่ยวขากันซะอย่างนั้นเพื่อนที่ไหนทำขนาดนี้เต้นจนลืมบ้านอยู่ไหนสาวพันตัวตัวดนตรีคงเช้าสิค่ำคืนนี้ถ้าไม่เห็นฉันตัวเป็นเป็น โอ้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 สะเดอะสะดุ้งเป็นกุ้งเต้น แต่ยังทำหน้าเป็น ทำหน้าทะเล่นเข้าใส่ ลวดลายเลือดคนมันน่าจะโดนให้พุง เธอมาสลับสับขาหลอกบอกให้ฉันตายใจ ไม่มีไม่มีอะไรทำเฉยใช้น้ำคุณคุณพอฉันจะจับสับขาหลอกก็ขอหาที่ทำไว้ ไม่ทำไม่ทำอะไรที่หน้าตาเป็นตัวตุนให้หัวมุน ให้เสียสูญแค่เธอหลอก เห็นแล้วตาก็เริ่มลายคล้ายว่าเธอจะโอใครแต่แวบเดียวเธอก็หายใครที่ไหนไม่ยืนตรงนี้ว่องเป็นลิงฉันเร็วไวร้ายจริงๆพอตัวดีรีบลุกรีบเดินรีบหนีพอได้เห็นฉันตัวเป็นเป็น โอ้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 สะเดอะสะดุ้งเป็นกุ้งเต้น แต่ยังทำหน้าเป็น ทำหน้าทะเล่นเข้าใส่ ลวดลายเลยคนมันน่าจะโดนให้พุง เธอมาสลับสับขาหลอกบอกให้ฉันตายใจ ไม่มีไม่มีอะไรทำใจใช้น้ำคุณคุณพอฉันจะจับสับขาหลอกก็ขอหาที่ทำไว้ ไม่ทำไม่ทำอะไรที่หน้าตายเป็นตัวตุนให้หัวมุน ให้เสียสูญแค่เธอหลอก โอ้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 สะเดอะสะดุ้งเป็นกุ้งเต้น แต่ยังทำหน้าเป็น ทำหน้าทะเล่นเข้าใส่ ลวดลายเลยคนมันน่าจะโดนให้พุง เธอมาสลับสับขาหลอกบอกให้ฉันตายใจ ไม่ได้ไม่มีอะไรทำใจใช้น้ำคุณคุณพอฉันจะจับสับขาหลอกก็ขอหาที่ทำไว้ ไม่ทำไม่ทำอะไรที่หน้าตายเป็นตัวตุนให้หัวมุน ให้เสียสูญเธอมาส ตับสักขาหลอกบอกให้ฉันตายใจ ไม่มีไม่มีอะไรต้องใจใจนะคุณคุณขอฉันจะจับสักขาหลบหลบข้อหาที่ทำไว้ ไม่ทำไม่ทำอะไรที่หน้าตายเป็นคนอุ่นให้หัวหมุน ให้เสียสูญแค่เธอลอง แค่เธอลอง
ยังมีอีกยังมีอีกสาม dance นะคะยังไม่จบโอ้โห เดี๋ยวยังมีอีกพี่กลัวเอวหักจังเลยแต่ละคนเนี่ยผอมบาง
เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจพอใจเธอเป็นลูกบอลพบใครสักคนทำไมวันวันไม่เคยว่างงานเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดเด้งเด้งลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องยาเจอที่เซ็นทรัลน้องรักเจอที่พาโชชมพู่เจอเอสพลานาดน้องยาเจอที่เดอะมอลล์น้องพาวเจอที่ฟิวเจอร์เด้งอย่างเธอจะเซกุบาย เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่เธอหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ทั้งใจพอใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จะปาลายมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องไม้จะเซเว่นเซนน้องเบนจะที่เอ็มเคน้องเมย์จะเบนแคนยอนน้องออนจะที่ชาบูน้องปูจะที่ฟูจิเด้งอย่างนี้จะเซกุบาย เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่เธอหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทั เด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จับปลาลายมือเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะอยู่ที่ใครได้สักคน น้องไม้จะเซเว่นเซนน้องเบนเจอที่เอ็มเคน้องเมย์เจอเป็นแคนยอนน้องออนเจอที่ชาบู น้องปูเจอที่ฟูจิอย่างนี้จะเซกุตา เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ชักหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ชอบเด้ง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 
ตอนนี้